เจาะกำแพงเสร็จเรียบร้อยเราใส่เข้าไปได้แบบนี้เลย เราจะตั้งค่าให้พอมีควันให้พัดลมเปิด สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วในช่วง Smart Home ของเรานะคะ วันนี้ EP ที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยดู EP ที่แล้วนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ วันนี้เรามานำเสนอ gadget ดีๆ ที่ทุกบ้านควรมีเอาไว้นะคะ ก็คือ Wi-Fi Smoke Alarm นั่นเองนะคะ น้องคืออะไร น้องก็คือเครื่องตรวจจับควันนะคะ ควันไม่พึงประสงค์ ควันที่เกิดจากการเผาไหม้ พวกแบบอัคคีภัยหรืออะไรต่างๆนะคะ น้องก็จะสามารถแจ้งเตือนเราได้เมื่อเราติดตั้งน้องเอาไว้เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องกันดีกว่านะคะ นี่น้องหน้าตาก็เป็นแบบนี้ ดูสวยอยู่นะคะ เป็นแบบสีขาวมินิมอลติดอยู่กับกำแพงบ้านอะไรอย่างงี้ก็คุมโทนไปอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ข้างกล่องเขาก็จะมีเขียนไว้ว่าใช้กับ Tuya Smart ได้หรือว่า Smart Life ก็ได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆ อย่างเช่นเนี่ยอย่างเช่น Battery Life นะคะ ก็คือใช้ได้อย่างน้อย 2 ปีเลย ก็คือใส่ถ่านไป 1 ก้อนถ่านใหม่ใหม่ล่ามาแรงแกะกล่องนะคะ อยู่ได้อย่างน้อย 2 ปีเลย แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าน้อยกว่า 110 เดซิเบล ก็คือไม่เป็นอันตรายต่อหูคนของเรา หูคนเรานั่นเองนะคะเดี๋ยวเราแกะกล่องกันดูเลยดีกว่า ว่าน้องเขาจะหน้าตาเป็นยังไง ดูดีอยู่นะคะทุกคน นี่ สวยงามตามท้องเรื่องดูข้างหลัง ข้างหลังก็จะมีรูไว้ให้แบบว่าเจาะนงเจาะน็อตติดกำแพงนะคะทุกคน เปิดเลย วู่วาม ด้านในเป็นแบบนี้ มีที่ใส่ถ่านที่เราเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ ใช้ถ่านหน้าตาแบบนี้นะคะทุกคน มาใส่เลย
ปิดฝาก่อน
มาค่ะทุกคน เราก็เริ่มการเชื่อมต่อกันเลยดีกว่า อันนี้ก็จะมีคู่มือให้ด้วยนะคะ ใครที่ยังเชื่อมต่อไม่เป็นก็สามารถดูได้นะคะ อันนี้ก็เราก็คือหนึ่งในนั้นเข้าไปที่ Tuya Smart Home เหมือนเดิมนะคะ กดเข้าไปเลยแบบนี้ แล้วก็นี่เขามีให้สแกนด้วย เปิดเครื่องก่อน ตื้อตื้อแล้วเราก็เข้าไปตรงสแกนมุมขวาบนนะครับ ตรงนี้ กดเข้าไป แล้วก็สแกนจาก QR ที่อยู่ในคู่มือนะคะมาแล้วเพิ่ม แล้วก็กด Reset แล้วก็กดให้เป็นไฟช้านะคะ มันจะเป็นไฟปิ๊บปิ๊บปิ๊บใช่ไหม แล้วก็กดให้มันเป็นไฟปิ๊บ ปิ๊บ อ่ะ รู้เรื่อง อ่ะ นี่เป็นไฟช้าแล้ว แล้วเราก็กดตามเขาไปได้เลยนะคะ มันก็ขึ้นแบบนี้นะคะ น้องก็รอให้โหลดเสร็จนะคะ จากนั้นก็เชื่อมต่อเรียบร้อยจ้ะ นี่นะคะได้แล้วค่ะทุกคน เราเปลี่ยนเป็นเครื่อง ดักจับควันไป บันทึกนะคะ แล้วก็กดเสร็จสมบูรณ์ อ่ะ เข้ามาในแอปหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มาดูว่าข้างในแอปเขาเป็นอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยนะคะ ก็เป็น Record นะคะ ก็คือเวลาน้องดังหรือว่าเวลาแบบเกิดไฟที่แบบ เกิดขึ้นมาแล้วอ่ะ น้องเขาก็จะบันทึกเอาไว้ว่าวันไหนอะไรยังไงเคยแบบมีไฟลุกท่วมหรือยังไง มีควันลุกท่วมหรือยังไงนะคะ อ่ะ ต่อไปก็คือ Smart นะคะ Smart ก็คือเป็นการตั้งเงื่อนไขนะคะ สมมุติว่าควันเยอะในบ้านเรา เราจะให้ไฟดับทั้งบ้านอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถเซตได้ อย่างเงี้ย แล้วก็กดไปที่เพิ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็ run the device นะคะ อันนี้เราจะมีไฟห้องนั่งเล่นเอาไว้ เราก็จะบอกว่า สมมติมีควัน เราจะให้ไฟห้องนั่งเล่นดับเพื่อเตือนเรา เราก็สามารถเซตได้แบบนี้ เลยนะคะ ถ้ามีควันหรือว่ามีไฟไหม้หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ ห้องนั่งเล่นเราก็จะไฟดับ เราก็สามารถรู้ได้โดยที่แบบ เราไม่ต้องเดินไปดูจุดต้นต่อนั่นเองนะคะ ไป ต่อไปนะคะก็ เซตนะครับ นี่นะคะเขาก็จะบอก battery level ของเรานะคะ แล้วก็บอกว่าเราสามารถแบบ ให้น้องเสียงดังได้ตอนแบตอ่อนหรือว่า มีควันหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถกดเปิดปิดได้ อ่ะ แบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองเอาน้องไปติดกำแพงดู แล้วก็พ่นควันอะไรไปว่าน้องเขาจะเกิดอะไรขึ้นกับน้องเขาบ้างไปค่ะทุกคนชดึงแปลงร่างมาเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาถึงขั้นตอนการติดตั้งนะคะ น้องเขาก็มาพร้อมตะปู2ตัวเนาะในกล่องก็ เจาะกำแพงไปได้แบบนี้เลยนะคะ หรือว่าแบบจะติดตรงเพดานก็ได้ หรือว่าจะติดกับอะไรก็ได้ที่แบบว่า ตรงนั้นแบบน่าจะมีควันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วพอเจาะกำแพงเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาใส่เข้าไปได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่แอป Tuya กันค่ะทุกคน นี่เข้าไปที่ Tuya Smart เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปที่เครื่องดักจับควันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้เจ้าน้องคนนี้นะคะ ตัวเครื่องดักจับควันของเรานะคะ ร้องเสียงออกมาแล้วเราจะตั้งค่าให้เขาแบบว่า พอมีควันอะให้พัดลมเปิด เดี๋ยวเรามาพร้อมหมวกอาบน้ำแบบนี้เพราะว่าเราจะพ่นควันจริงๆค่ะทุกคนเข้าไปที่ Smart นะครับ แล้วก็กดบวกข้างล่างนะครับ แล้วก็กด then จากนั้นก็ไป run the device นะคะ เราก็กดเข้าไปที่พัดลม หรือว่าถ้าใครมีพวกเครื่องฟอกอากาศที่แบบว่าสามารถต่อแอป Tuya ได้ หรือว่าเป็นแบบสปริงเกิลที่พ่นน้ำเวลาแบบว่าไฟไหม้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ต่อกับแอป Tuya ได้ก็สามารถลิงก์ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็กดไปแล้วเราก็กด on กดบันทึกนะคะ กดถัดไปแล้วก็กดบันทึกนะคะ นี่ จากนั้นเขาก็ลิงก์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพ่นควันใส่เครื่องดักจับควันกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูนะครับว่า พัดลมมันจะเปิดอัตโนมัติ มันเก๋มาก อันนี้เป็นควันปลอม ฉีดควันให้ดูหนึ่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดไว้ แบบนี้เจอเดิบเจอเดิบให้ดูอันนี้เป็นสีฟ้านะทุกคนพ่นควันไปเลย โอ้โห ยืนใกล้ๆก็ดังอยู่เหมือนกันนะคะ นี่นะคะพอเราฉีดควันแล้วเสมือนจำลองเหตุการณ์ว่าแบบไฟไหม้หรือว่ามีควันที่แบบไม่ดีควันพิษอยู่ในบ้านเรานะคะ น้องก็เสียงดังแบบเมื่อกี้แล้วก็เด้งขึ้นมาเตือนในมือถือเราแบบนี้นะคะ ว่าแบบเฮ้ยที่บ้านของฉันมีไฟมีควันอะไรแบบนี้นะคะ เราก็กดไปนะจ๊ะ แล้วที่เราพูดไปตอนแรกว่าน้องเขามี record ใช่ไหมเนี่ย น้องเขาก็จะขึ้นมาให้แบบนี้นะคะอันนี้เป็นตัว record นะคะเขาจะเขียนไว้ว่าแบบมีควันตอนกี่โมงอะไรยังไงแบบนี้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่เห็นหน้าจอมันเป็นสีแดงด้วยนะคะ ก็คือมลภาวะไม่ดีมลพิษค่ะทุกคน แล้วก็นี่ที่เราติดตั้งไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือ น้องทำงานเองอัตโนมัตินะคะ ใครที่แบบว่าไม่อยู่บ้านแล้วแบบเกิดมีควันพิษที่ไม่พึงประสงค์จากข้างบ้านหรือว่าอะไร พ่นเข้ามาในบ้านเราอย่างเงี้ยนะคะ น้องเขาเตือนปุ๊บเราตั้งติดกับเครื่องฟอกอากาศไว้แล้วกลับบ้านมาเราก็จะ ได้รับอากาศที่สดชื่นนะคะ ไม่ต้องเผชิญฝุ่นควันอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่ง item ที่แนะนำจริงๆนะคะ เพราะว่าบ้านเราราคาหลังละเป็นล้านอย่างเงี้ยแพงมากแต่ตัวเนี้ยคือถูกมาก ราคาหลักร้อยเท่านั้นนะคะ ซื้อไปติดไว้เพื่อความปลอดภัยเพื่อความอุ่นใจของบ้านเรานะคะ น้องเขาก็ทำงานอย่างดีนะคะ อย่างที่เราโชว์ไปเมื่อกี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ กดที่ลิงก์ด้านบนแคปชั่นของเราได้เลยนะคะ หรือว่าเข้าไปที่ www.chilindo.com ก็ได้นะคะ ราคาหลักร้อยจริง ๆ ควรมีติดบ้านไว้จริง ๆ นะคะ ปลอดภัยอุ่นใจแน่นอนนะคะ กับเครื่องจับดักควันแบบนี้นะครับ นี่สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปแล้วนะคะ แล้วก็ EP หน้าของ Smart Home เราจะเอาอะไรมาทำให้บ้านของคุณกลายเป็น Smart Home ก็รอติดตามกันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน